อ่าโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะผมมาอยู่กับกังฟูเช่นเคย อี พี นี้น่าจะจบ อี พี ละน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะน่าจะมาบวกกับบอสใหญ่ละนี่ไงฮะประตูที่ตั้งแต่ต้นเรื่องที่ว่าไอ้ชายชุดดำมันเฮ้ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะโอเคปรับแบบเป็นปกติแล้ว <laughs> เมื่อกี้บั๊กนะครับผมอ่ะโอเคไปเดี๋ยวลุยกันไปเลยครับผมไปเข้ามาอย่างงี้ปึ๊บเปิดประตูเออโอ้โหนี่มึงเปิดสำนักเลยเหรอเนี่ยสำนักกังฟูเลยวะ
欢迎来到养生堂，
แกเป็นใคร
这里是收容身心受伤。当心点，先生。
บวก เดี๋ยวอืมผลักปุ๊บกระเด็นเลยวะผลักที
您好，
ผลักทีกระตะ
需要帮忙吗，先生？
กระเด็นแหละมีห่าวตะเจ๊เห่าเราหมีเออเอาเฮ้ยนี่เราต่อยเดียวตายเลยวะโอเคไปต่อไปดูที่หน้าเคาน์เตอร์ดิเฮ้ยมานี่ดิมึงอืมโอ้โหตายห่าเลยโอเคฮะเดี๋ยวลองเข้าไปในประตูตรงนี้ดิเปิดประตูขวาร้ายซ้ายดีอ่ะลองไปลองไปทางนี้ก่อนมาตีนเต็มเลยอย่างนี้เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บอืมอืมจบจบเฮ้ยอะไรมานี่เออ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 เอ้ยเอ้ยโชโชเอ้ยโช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 มาโชเอ้ยเอ้ยเออเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยหมดไปหนึ่งมาดิมาดิมาดิอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเออโชโชอือมีไอเชฟนี่ก็เอากับเขาด้วยมึงอ่ะอืมอืมอืมโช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 เออฮือโอเคล่วงไปมึงอ่ะเออเออเฮ้ยเดี๋ยวจะซ้ำไอ้อ้วนนี่แม่งเออเรียบร้อยอ้วนมึงมานี่บีเบอร์บีเบอร์อืมจบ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 มานี่หืมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บโอเคมานี่พักเสยล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงไหมล่วงไหมมึงกันเหรอมึงกันเหรอโอเคต่อไปก็น่าจะไปฝั่งนู้นครับไล่กระทืบทีละประตูเปล่าเนี่ยออกไปข้างนอกได้ปะอ๋อไม่ได้ต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหมโอเค จะไปไงนะครับ ไม่รู้ว่าเดินตรงไปอย่างเดียวนะตอนนี้ อืมอืมมา โอ้โหส้นตีนรอเต็มเลย นี่ไงแม่งฝึกโยคะกันพอดี
该结束今天的课程了，
เฮ้ย บวกบวกเออ
去问候我们的客人。
เฮ้ยชัวชัวโอเค มา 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 อือหือไอพวกนี้แบบ มาดิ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 เออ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 ชัวชัวชัว อะไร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  อะไร มานี่มึงอะอืมจบลูกกระเดือกแตกเออเออเออโอ้เฮ้ยโชโช อะไรอะไร มานี่มึงอะปึ๊บเสยจิ้มลูกตาซะอืมอืมอืมโอเคพักเรียบร้อย มาดิจานเหรอมึงเป็นจานใช่ไหมจานเหรอเอ้ยอันไหนเก่งว่ะเก่งว่ะเฮ้ยเออ โอ้โชโอเคจิ้มตาครับเสยเสยอืมอืมอืมเฮ้ยไอเชกูก็หลบเป็นเออจระเข้ฟาดหางมึงสามเออเออ เฮ้ยไอ้บวกบวกอือต่อยผู้หญิงว่ะ เกมนี้แม่งมีต่อยผู้หญิงนะครับมาดิมาดิมาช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 ิ มาชิมาซิมาซิมาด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 ิ มามาดิเรียบร้อยมึงอือ กระดูก อ่าไม่ต้องโดนทุกคนมึงอะเออจบ กันอะไรจบ มากันทำไมเนี่ยพวกมึงเนี่ยมาให้กูกระทืบเลย โอเคฮะเดี๋ยวต้องไปทางนี้ใช่ปะ โอเค ขวาร้ายซ้ายดีตรงไปอย่างเดียวแล้วขี้เกียจเปิดขี้เกียจอ้อม แหมประตูล็อกอีกอืม มากูเมาช้าว่ะ
练习很容。
เออ มานี่ปึ๊บอืมอืมหลังแอนไปเมื่อกี้อะไรมานี่ มานี่เออโอ้ยแม่งหลบด้วยอืมหลบเหรอมึงหลบเหรอ มึงหลบเหรอ เดี๋ยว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 โอเคปือคือเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคผักเสยล่วงมา หืมโอเค เอาใหม่เอาใหม่อืม เรียบร้อย เรียบร้อยอย่างนี้ เดี๋ยวอืมอัดก๊อปปี้ จบ จอบออะไรแบบนี้ โอ้ตรงนี้ล็อกว่ะ ไปไม่ได้ เอาไปอย่างนี้ดิโอเค
你需要被净化。
มา
放松。
มา มาเลยมา มา มา มาครับ มา มา มาเออเอ้ยอะไรอะไร อะไรมามึงเออปุ๊บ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 เฮ้ยเออไอ้เฮียนี่มึงอะไรเนี่ยรำคาญเนี่ยกูจะอัดผู้หญิงเนี่ยฮะ อัดผู้หญิงนี่เป็นอาชีพกูเลยเนี่ยในเกมเนี่ยแต่ชีวิตจริงไม่ใช่นะเออเออ ออกจากสุภาพบุรุษจะตายผมว่าเออ มานี่มึงอะต้องเจอขวดฟาดมึงอะอืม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  จบ อ่าได้กุญแจครับ โอเค ได้กุญแจแล้วก็ไป ขี้เกียจเข้างั้นอะอืม แล้วกูต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อ๋อตอนนี้มีให้อัพเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อน ปึ๊บ เอาไหน อ่ะเอานี้แล้วกันโอเคครับ ว้า อ๋อเรามาจากห้องนี้ใช่ไหม นี่ไงนี่ไง มาจากอันนี้ครับ ปึ๊บเปิดนี่ไงขันละ เอาวะ เฮ้ยเสียงอะไรอะตึบตึบตึบ ตีนหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ตีนครับ มามาเลยมา เออโอ้นี่แหละ เรียบร้อยไอ้อ้วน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 เออเออเอาอิดมามึงอืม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 มาไอ้อ้วนปึ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากูกระบองเลยมามาเรียบร้อยมึงไอ้อ้วนใช่ไหมเออ จบจบจบจอบอเลย จอบอเลยแบบเนี้ย เฮ้ยอะไร มานี่เฮ้ยอือ มึงเอาอาวุธมาเหรอฮะมึงรู้สึกมึงแบบมึงแข็งกล้าใช่ไหมแค่แค่แบบอันนี้ก็กูได้เนี่ยฮะอืมเอามึงก่อนเลยบวกบวกบวก บวกปึ๊บโอเคมาจิ้มตาเสยปึ๊บล่วงคราวนี้มึงอืมอืมหักคอมึงเนี่ยอภินิหารมีดเลยเนี่ยมากูเนี่ยเทพมีดมากกูบอกตรง อืมโอเคปึ๊บจิ้มตาเฉือน หลับไปดี ผมว่าแม่งจะต้องเข้าไปตรงนี้แน่นอนครับท่านผู้ชม มาไอ้พวกบอสเนี่ยมักจะอยู่ที่สูงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโชว์โชว์อะไร แยบอยู่นั่นแหละเออเออเออมึงก็กระเด็นไกลจังเลยนะ น้องหมวยนี่อ่ามึงก่อนได้มาปึ๊บ เดี๋ยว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 ปึ๊บอืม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 เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเออเฮ้ยเอ้ยชัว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  ชัวชัว ชัว โอเคเรียบร้อย อะไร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  มามามาอืมอืมเออ เฮ้ย โอเคปึ๊บมานี่ผักอัดก๊อปปี้เรียบร้อย
为寻求正道，你必须学会真正。
ยังไงก็ไม่ให้ผ่านเข้าไปหรอกได้กูจัดมึงเลยฮะมึงอะฮะหงอโค้งเหรอมึงอะฮะ <laughs> หงอโค้งหงอโค้งเหรออ่าได้ได้เดี๋ยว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 กูถอยมาก่อนกูถอยมาก่อนอ่ากูเอากระบองกระบองเขาใช้กันอย่างนี้เฟยเออ มามามึงขึ้นมานี่มึงขึ้นมานี่ดีกว่าเออมึงขึ้นมานี่กูขี้เกียจเดินลงไป อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้ดีกว่าเอออ่ะมา มึงเนี่ยมา มามึงมามึงมาเฮ้ยโอเคเออปึ๊บเสยเสยเสยแล้วก็ปัดปัดปัด ปัด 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 มาดิปัด เรียบร้อย นอน โอเคได้คีย์การ์ดมาครับ อืม โอเค ไป ตรงนี้นี่ cutscene ปะเนี่ย อัพไหมอัพก่อนก็ได้ เอาอะไรโอเคอ่ะเอานี้มาครับปึ๊บ โอเคเก็บ เก็บอะไรได้ก็ไม่รู้เมื่อกี้ เก็บอะไรได้ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไปแล้วครับ cutscene แน่นอนใน boss fight แน่นอนครับ
我们一起训练的时光已一去不复返。
มาถึงที่ได้ก็ถือว่ามาไกลมากเลยนะ
我们
อ้าว
是一家人，
นี่ไงไอ้นี่ไงปรมาจารย์นี่ไง
至少我曾是这么认为。
ที่มันเข้ามาบ้านพระเอกนะครับแต่ต้นเกมตั้งแต่ตอนที่เราเล่นมันนะ
然而，在我最黑暗的日子，你父亲暴露了他的真面目。他从不关心我，他把我赶了出去，他抛弃了我。
แม่งบีบนกตัวเองตายด้วย
告诉我，为救深爱之人于水火，
มึงนี่มันโหดจริงๆ
换做你会怎么做？难道你不会跨越红线？
แกเนี่ยมันก็เหมือนนกในกำมือฉันนี่แหละ
难道你不想逆天改命？难道你
โอ้โหบีบตายเลยวะ
不敢挑战死亡？
อ้าว ไม่ตายวะ
你想复仇，小弟弟？
นี่ฮะ
让我瞧瞧。
เข้ามาเลยไอ้หนูมากูก็มีกระบองเหมือนเดิมอะมือหืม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  ปึ๊บเฮ้ย
别跟我
คำนวณไม่ได้ไอ้นี่คำนวณไม่ได้บอสใหญ่ท่านผู้ชมเฮ้ยชูมามึงมาเออ
别
เออเออเฮ้ยชูชัวชัว ชัวชัวเฮ้ยชัวชัวเฮ้ยชัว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  เฮ้ย
你。
อะไรกันวะท่านผู้ชมคำนวณคำนวณทิศทางไม่ได้แม่งเก่งจัดเหรอ มึงเก่งจัดเหรอฮะมึงบอสสุดท้ายแล้วเหรอฮะหืมหืมหืมท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวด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 ิมาดิมามาเฮ้ยเฮ้ยกูหลบก่อนเอ้ยเฮ้ย
爷爷那招。
เสยเสยโอ้โหเนี่ยครับท่านผู้ชมคำนวณไม่ได้กูก็ไม่คำนวณแล้วก็ได้มามามาหืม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 ชัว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  ปึ๊บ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 อืม ฝ่ามือเทวดาครับผมมามาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเออเออเอ้ย มากูไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรเออ งัดขึ้นรู้จักไหมงัดขึ้นนะเออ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 เฮ้ยเออชัวชัวโอ้โห ต่อสู้กันแบบสุดยอดมากเลยครับผมแลกหมัดกันอย่างก็หนังกังฟู มาดิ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 มามาดิ มาดิมาดิเออเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชัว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  ชัวชัวชัวอะไรอะไรอะไร ผมว่าแม่งมีอีกร่างแน่ไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าบอสเกมนี้แม่งมีสองร่างนะผู้ชมอืมอืมอืม อืม มา เข้ามาเด้มึงเข้ามาเด้มึงเข้ามาเด้ มาเด้เออเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยชัวชัวชัว ชัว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  ชัว มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาสิมาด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 ิ มาอะไร อะไรเออดูเชิงกูดูเชิงมึงกูดูเชิงมึงอืม อืมอืมเฮ้ยเออเนี่ยมันคำนวณไม่ได้นะผู้ชมแม่งเก่งมากอะเอออืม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 เฮ้ยมึงก็กันกูได้นี่หว่าเออเออชึบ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  ชึบ ชัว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  เฮ้ยอืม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 จะหมดหลอดละเรียบร้อยเข้า cutscene อุ้ยโอ้โห เอาวะอืมกระเด็นเลย อ้าว เหมือนในฉาก cutscene ตอนต้นเลยอะ
到头来，你还是我所认识的那个
เออ นี่แกจะได้เท่านี้เองเหรอเนี่ย เหมือนความทรงจำนี่มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยว่ะ
弱小如同我杀你父亲那晚一样，你能站在我面前，全仰仗这个吊坠。倘若我把它从你手中夺走，你会再次害怕死亡吗？
อ้าว พระเอกพูดไม่มีเสียง อะไรกันวะพระเอกพูดไม่มีเสียง มาครับ ผมว่าน่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยมามันยังไม่แปลงร่างเลยท่านผู้ชม ผมว่ามันต้องเป็นอีกร่างแน่นอนเฮ้ยเออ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 เฮ้ยมามามาอืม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 โหแม่งหลบได้เออมึงหลบได้เหรอกูก็หลบได้เหมือนกันมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มามาดิมาดิเฮ้ยมาเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิ อืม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 เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเฮ้ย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  มาดิมาดิเฮ้ยชัวชัวชัว ชัว ชัวชัวชัว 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 มามามา มาเออเออโอ้โหสู้กันอย่างก็แบบปรมาจารย์กังฟูสู้กันครับ เหมือนดูปาชดาเหมือนดูยิปมันนะ ใครทันปาชดานี่ไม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 ่แก่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่แก่ไม่เด็กแล้วนะอืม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  อืมอืมอืมมาดิมากูก็เป็นเหมือนกันนะมามาเออเออเออชัวชัวชัว ชัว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  ชัวชัวชัวมานี่มึงอืมอืมอืม อะไรอะไร อะไรอะไรโอ้โหเกาะแม่งแตกยากมากนะผู้ชมไอตัวนี้มาดิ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  มาดิเนี่ยใครยังคำนวณไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห เก่งจัด มึงเก่งจัดเหรออือหือก็สมควรที่จะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับมาดิมาดิ มึงมาดิมาดิมึงมาดิมามาอืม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 มึงจี้จุดกูใช่ไหมเออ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 เฮ้ยชึบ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 อัดก๊อปปี้แม่งเลยมึงอะเออเออ มาดิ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 เออเฮ้ยชัวชึบชึบ โอเคโอเคโอเค มาโอเคโอเคโอเคปึ๊บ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 เออเออเออ โอเคจะแตกแล้วมึงจะแตกแล้ว โลจะแตกแล้วมึงเอ้ยเอ้ยเกตจะแตกแล้วเฮ้ยชูชูชูเรียบร้อยเฮ้ยอือหืออือหือเทกโดนรัวๆเลยว่ะ เฮ้ย อะไร เอามั่งวะเออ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  โอ้โหไอ มานี่มึงอะ อืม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 เฮ้ย เรียบร้อยครับ นี่ไง เข้าเนื้อเรื่องแล้วครับ
你本应保护护身符，却监守自盗。
只有这样才能救他们，师傅。
你未能遵守你的誓言，你不配。现在离开。武艺高超、武德充沛之人，会令对手知难而退。他出手急如迅雷，不战而屈人之兵。
เรียบร้อยครับ นี่ฮะคารวะอาจารย์ โอเค ไหนลองดูซิ มีไปเมืองไหนบ้างเปล่า มีไปอีกเมืองนึงเหรอ อ๋อ โอเค แสดงว่าจบในเรื่องแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปปิดคลิปสวยๆกัน อ่า โอเคครับผมท่านผู้ชม ก็เรากลับมาจุดที่เดิมก็คือเริ่มต้นเกมนะ ก็คือหลังจากที่เราสู้กับบอสตัวสุดท้ายไปนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม ก็เกมนี้ก็คือจบแล้วแหละ เนื้อเรื่องก็คือเกมนี้มันเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ แต่คือเน้นเน้นเน้นกังฟู คือเกมนี้เน้นแบบศิลปะมวยจีนเลย แบบต่อสู้แบบกังฟูแบบจ๋าๆเลยนะผมก็ ประทับใจใน gameplay แหละ แต่ว่าในเนื้อเรื่องก็แบบเออไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ